สบายดี อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องจัดนี่เลยเนาะ บีทาเกนเนาะ กับโยเกิร์ต อืม กินเลย ดีๆมาเลย มันร้อนกินอันนี้ใส่ อ่าสะใจ นี่เป็นอันนี้เอาลง เอาไปก่อน กินโยเกิร์ตเนาะ มันพิลึกเว้ย โอ้ บัว อืม แซ่บ มาโยเกิร์ต โยเกิร์ต กับบีทาเกนเนาะ ถือบ่ถือบ่ฮู้เนาะน่าจะแม่นโยเกิร์ต โยเกิร์ตอ่ารสสตรอเบอรี่ กับบีทาเกน อืม อ๋อ มีสตรอเบอรี่นำ อืม แซ่บๆเย็นดี สะใจเนาะ กับอากาศร้อนๆแบบนี้ กินโยเกิร์ต ใส่เนาะ โยเกิร์ตเย็นๆกับ น้ำบีทาเกนเย็นๆเนาะ สุดยอด แซ่บๆ ต่อเลย อืม ซอกซื้อกินเด้อ เย็นๆแบบนี้อากาศร้อนๆเนาะ คักกิน มีสตรอเบอรี่นำนี่ แต่บ่แจ้งไปเนาะ แซ่บ เหมาะกับอากาศร้อนแบบนี้ กินเย็นๆใส่ สะใจดี ยามอากาศหนาวก็ซดแกงใส่ร้อนเนาะแกงร้อน สะใจ ยามร้อนก็กินเย็นของเย็นๆใส่ สะใจคือกัน รสชาตินี่บอกว่าเราบอกว่า เลยว่าแซ่บเนาะออกแบบส้มๆหน่อยนึงเนาะ อันนี้ก็คือกันแบบมันจะออก ส้มๆหน่อยนึงแต่ก็แซ่บคือโยเกิร์ตนั่นแหละแต่แบบเป็นรสสตรอเบอรี่เนาะซอกซื้อกินได้เนาะแซ่บคือกัน นี่ บายเนาะ บาย ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยเด้อ ทางอัน YouTube แล้วก็ทาง Facebook นำเนาะ เพจอันเดียวเพจอันเดียวกัน PhonephetDer เนาะ YouTube กับ PhonephetDer คือกัน ชื่อช่องกันนะฝากติดตามด้วยเด้อ ขอบใจบาย